มาเจอเจอกันอีกแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้มาแนะนำตู้แอม Peavey รุ่น ที เค โอ หนึ่งหนึ่งห้า เอส นะครับ เป็นแบรนด์อเมริกา รุ่นนี้ผลิตที่ประเทศอเมริกานะครับ เป็นตู้ Second Hand นะครับ ให้เสียงที่ดีมากครับ ดอกลำโพง สิบห้า นิ้วนะครับ ส่วนภาคขยายก็ แปดสิบ วัตต์ แปดสิบ วัตต์ อาร์ เอ็ม เอส นะครับ ให้เสียงที่ ดังพอสมควรดังมากเลยครับ เพราะว่าเป็นวัตต์แท้ๆ วัตต์ อาร์ เอ็ม เอส ครับ ซึ่งปัจจุบันก็ตู้รุ่นต่างๆก็จะเป็น class D กันซะทั้งหมด ใช้งานกันไปก็ไม่ค่อยจะทนเท่าไหร่ ถ้าเป็นสินค้าที่ผลิตจากอเมริกานะครับ รุ่นเก่าๆ พวก Peavey นะฮะ จะให้เสียงที่ดีแล้วก็พลังเสียงที่ออกมาได้ลูกเบสที่ชัดเจนเป็นก้อนนะครับนะครับ แล้วก็ ในส่วนของการใช้งานก็จะทนการใช้งานจะทนยาวนานนะครับ แล้วก็ ให้กำลังวัตต์ที่เยอะนะฮะ ลูกค้าที่มองหาตู้เบสนะครับ จะเอาไปใช้ใน วงดนตรีหรือว่าร้านอาหารนะครับ ผมแนะนำเลยครับ ที เค โอ หนึ่งหนึ่งห้า เอส นะครับ เป็นรุ่นที่ผลิตที่ในอเมริกานะครับ มีช่องต่อ Input สอง ช่องนะครับ รุ่นนี้ volume ปรับนะครับ อ่าแล้วก็ มี สวิตช์นะครับ Contour แล้วก็ Bright ทำให้เสียงกระจ่างใสนะครับ อี คิว Equalizer มีมาให้พร้อมนะครับ แต่งเสียงช่องสัญญาณนะครับ Send Return Pre Out นะครับ เสียงที่ลูกค้าได้ยินอยู่นี่ก็เป็นเสียงของตู้เบสใบนี้แหละฮะ เปิดคลอเบาๆนะครับ เดี๋ยวช่วงท้ายคลิปผมก็จะทดสอบเสียงคร่าวๆนะครับของตู้เบสใบนี้นะฮะ อ่าครับสำหรับคลิปนี้ลูกค้า ฟังฟังแล้วนะครับ หากสนใจก็เข้ามา สั่งซื้อหรือว่า ทดสอบเสียงได้ที่ร้านนะครับ รายละเอียดต่างๆ ก็เข้าไปดูในchannel ของทางร้านนะครับ ใต้คลิปนะครับผมจะบอกทั้งรายละเอียดและราคานะครับ สำหรับคลิปนี้ก็คง ทดสอบสาธิตรีวิวกันคร่าวๆนะครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับ ผมอย่าลืมท้ายคลิปนะครับเดี๋ยวดูท้ายคลิปผมจะทดสอบเสียงเบสนะครับ